ทุกคนวันนี้แม่อ้อยพาทำนะคะ ชุดนอน อันนี้ได้มาใหม่ อันนี้คอกว้าง เพราะซื้อเผื่อค่ะ การซื้อเผื่อไปห้าไซส์เลยนะ ทีนี้แม่อ้อยจะมาใส่ตัวนี้ เพื่อปิดคอเขาไม่ให้คอเขากว้าง คอกว้าง เวลานอนแอร์ ก็จะโดนตรงนี้เนาะ ภูมิแพ้ค่ะ ภูมิแพ้ เราต้องทำร่างกายให้อบอุ่น นี่ค่ะ แม่อ้อยจะใช้แบบนี้ เอาแบบนี้ง่ายดี อันนี้แม่อ้อยวัดแบบกะเอานะทุกคน พอกระเทินค่ะทุกคนไม่ต้องเป๊ะหรอก ไม่มีอะไรดีที่สุดนะคะ ฝีเย็บมันอาจจะไม่สวยนะทุกคน แต่ว่าเราพอให้ได้แค่ใส่ค่ะ เดี๋ยวเด็กโตไว พอเริ่มสูงขึ้น คอก็จะไม่กว้างแล้ว คอก็จะปกติแล้ว เดี๋ยวเราก็จะมาแกะ แกะออก ถึงเวลาก็แกะออกได้ นี่ค่ะ อีกด้านนี้ เห็นไหม แม่อ้อยจะพยายามปิดคอเขาได้ให้มากที่สุด นี่ค่ะ นี่แม่อ้อยจะกะอย่างนี้นะคะ นี่ด้านนึงก็จะเป็นตัวนี้ ก็จะแป๊กลงไป ประมาณนี้ นี่ค่ะ คอเขาก็จะไม่กว้างแล้วนะทุกคนนี่ คอไม่กว้างแล้ว เด็กเขาก็จะแกะได้เองเนาะ นี่ เดี๋ยวเรามาเย็บให้ครบค่ะ สองตัว